Kill all sons of bitches, right?
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเกมในตำนานที่มีชื่อว่า Left four Dead สอง กับ ด่าน ดี แอล ซี ดี แอล ซี หรือเปล่าวะ ด่าน mod ที่มีชื่อว่า Time to Die จบแล้วเหรอเนี่ย
ยังเหลือด่านสุดท้าย
ไอ้เหลือด่านท้ายดิ
ด่านนี้เราต้องหนีรอดโดยเราต้องแปลงร่างเป็นนักบิน โลกนี้เหลือเหลือแค่นี้แหละ
แปลงร่างเป็นนักบินเลยล่ะ
โอ้เป็นไงล่ะผมเป็นคนฆ่าวิทย์เป็นไงล่ะโหแต้มเยอะ
คนที่โดนอ่ะ
<laughs>
ได้ไงโอ้โหดู สองร้อยกว่าตัวไงมี ลี
I'll help you if you need me to.
เฮ้ยเลื่อยเราหาย โน
Try covering yourself in mud.
ติดอะไรอีกวะเนี่ย
We ain't got time for this, Ellis. Move careful, watch your fire, and we'll be just fine.
Yeah, I agree. That's a good plan.
อืม แป๊บหนึ่งอะฮังกี้ เปลืองเลื่อยป่ะน่ะ ใครไม่กด เอฟ หนึ่ง เอาเอาขวามา
อ้าว มีคนหนึ่ง
เฮ้ยอะไร โดนอะไร โอ้โอ้ แม่งไอ้เสียน่ากลัวชิบหาย
<laughs>
ใครไม่กด อ่ะ
You guys ready? Ready? Are you, are you ready? You ready? Are you guys ready? Ready, guys? Let's, everyone ready? Guys, hurry up!
เออไอไอเฟล็กเฟล็กเฟล็กอะไร
Just, we have to hurry, guys!
สักอย่างอ่ะ
ดูไงวะ
มันมีอยู่มุมซ้ายอ่ะ F
อ๋อ
I K E unready ไง
เดี๋ยวดีแล้วเนี่ย
ready แล้ว ready แล้ว
อ้าว ออกแล้วนี่ อ้าว กลับมาทำไมอ่ะ ไอ้สามคนน่าจะเลิกเล่นได้เล่นได้แล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหสองคนนั่นอะไรอ่ะ อ้าว
Disconnect อ่ะ
First aid.
อ้าว
เอ็มเอ็มลองกดกดยิงแล้ว R เรื่อยๆเลย ตะลีรัวๆเลย <laughs> ยิงแล้ว R โอ้ โอ้ย อะไรกันเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเริ่มแล้วโอ้โหแม่งกว่าจะได้เล่น
เอา เอาแล้วไอคนนั้นเหมือนจะหลุดมั้ง
Hey, I got first aid kit if somebody needs it.
เมาส์มัน
ไอ้เมีย
เมาส์หลอนจังวะ
ไปอย่าไปกลัว
All right, let's roll.
สุดท้ายแล้วเว้ย
Boomer อีกแล้วเหรอ เอาแล้วโดนอะไรตี โอเคโอเคโอเคตกลงมามา มา หืมหืม ก้มหาอะไรหึก้มหาอะไรหึ
มามาไปมุมขวาไปมุมขวา
Cover me.
เอาออกกันหมดแล้วใช่ปะเนี่ย
Uh, grabbing first aid.
น่าจะออกกันหมดละ ไม่ไม่ไม่มีคนนึงยังอยู่ F I K E ยังอยู่ไอ้ฟิกเฟกเฟกอะไรทุกอย่าง
อ๋อ เอาทำไมกดแท็บไม่เห็นวะ
บอทบอทมันเยอะเกินไปไง
เออโอ้เอ็ม หลบโอ้หลบแล้วเราโดนเฉย
เราแบ่งปันไง
ไปไหนนะข้างไหน
ตรงไปข้างหน้ามีบันไดขึ้นอยู่
โดดเข้าไปหนึ่งที Boomer อีกแล้ว เอา ติดอะไรวะเนี่ย
โอ้ย Charger อีกแล้ว
ไหน ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ใช่ใช่ขึ้นไปข้างบน โอ้ย
ฮิวตรงนี้ได้ไหมวะเนี่ย
Cover me, gonna heal.
เอาเอาตายตายตายเอา ตกจากที่สูงอีก
Ah, first to aid, last to die.
He's a bad boy.
We're almost at full.
เอาวิดเดอร์ มาโดดก็วิ่ง
ไหนวะ ไหนวะวิทย์
เฮ้ยของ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  ใครมาแย่งอีกแล้ววะ เมาส์หลอนจังวะเมาส์บางทีมันก็ติดไม่ติด
โอ้ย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  ทำไมมันมาเยอะจังวะ
จัดให้ข้างล่างเนี่ย แป๊บนึงไม่ใช่ไม่ใช่ลงไป เฮ้ยมันได้เลือดจริงเหรอวะทำไมเรายิง
ไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ยิงยิงยิงหมดแล้ว
อ้าว H U S K S S K กลับมาแล้วว่ะปอน
Boomer
ที่หัวกระเด็นขึ้นมา
ฮิวก่อน
ปอนปอนด้านบนมาด้านบน
เฮ้ยอะไรอ่ะมันติด <laughs> มันบอกขึ้นมาไม่ได้ ติดนะเด้ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแม่งมีตัวกระโดดอยู่ เฮ้ยเอาเอ็มลงไปทำไมอ่ะ
ลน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 
ไปไปขึ้นบน
ข้างบนข้างบนข้างบนเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งมันมันรีบแล้วไปนู่นแล้วน่ะ
หมดละ ไหนวะทางขึ้นอุ้ยเมาส์มันจะหลอนอะไรขนาดนี้วะ
มาขึ้นมานี่ข้างหลังตามมา
โอ้โหแม่งฝืดทั้งฝืดทั้งเร็ว ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย
บันไดอยู่นี่ไงขวามือ
ไหนบันได
นั่นเนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ยบันไดเนี่ย
อ๋อนี่บันได
มันยืนบังอยู่อะ
Hey, we could jump down here. Somebody hit that button.
เมาส์โคตรหลอนเลยเว้ย
ไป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 
หิวให้เออโหใจดีเกิน
Uh, thanks a lot.
เอาเพื่อนไปแล้วนี่
ใช่ใช่
Search the lockers.
Nothing to see. No health kit here.
Grabbing first aid.
เอ้าเพื่อนมันกดไอ้นี่แล้วกดเรียก
เอเคดีกว่า
กด
Got a weapon here.
กดเรียกยานแม่แล้ว
Grabbing a pipe bomb.
กดเลยกดกดข้างกดข้างล่างอีกทีนึง
ใช่เหรออยู่ไหน โอ้โหจะเดินเบียดกันทำไมเนี่ย
Stand back, everybody.
อ้าว
ละผีผีจะมาแล้วผีจะมาแล้วรีบขึ้นรีบขึ้นข้างบน
Got some chest
มันมาใช่ไหมเราเฝ้าประตูให้
Incoming!
ไม่ได้คุณคุณวะ
เราอยู่เราอยู่บนหลังคาเลยนะ มาปอนอยู่บนหลังคาเลย
โอ้ แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า
อ่ะมันจะมีลูกศรเขียนอะ
ไหนวะ อ๋อ
Look out now!
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย ลงไป
Those bastards are in for a
เอ้ยมาแล้วปืนกล
Incoming!
ขอขวาก่อนแล้วกัน
Hunter!
เร็ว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  เดี๋ยวรอแบบโหดๆแล้วค่อยยิงทีเดียวดีกว่า
เดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงก็มา
เวแล้วเราลงไปทำไมวะเนี่ย
The hell, these things fireproof?
เอ้ามันเป็นอะไรกับเราเนี่ย
ระวังนะ <laughs> กำลังจะบอกว่าระวังนะ
โอ้โอ้ โอ้
มันผลักตกข้างล่างเลยนะบอกระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลงไป
It's all right. You're gonna be okay.
โอ้โหฮิวสละไกลว่ะไอตัวนั้น
Easy.
That wasn't necessary.
Let me patch you up.
But thanks.
โอ้ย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 
ไปแล้ว
Thanks.
ไปหมดแล้ว
โอ้ยแหลกแหลก
โคตรเยอะ
แล้วมันแสงอะไรวะนะ
อ๋อ แสงไหนแสงสีน้ำเงินหรือแสงตรงกลาง
แสงสีฟ้าเนี่ย
แสงสีฟ้าเรียกเรียกคนมาช่วยไงแต่ถ้าไอ้สีน้ำเงินตรงเพื่อนอ่ะคือเพื่อนตายแล้วก็วิญญาณมันขึ้นไปบนฟ้าแล้ว
<laughs> ไม่มีไม่มีที่ฮิว เพื่อนคนไหนอะเพื่อนฝั่งเราอะ ไม่ใช่บอทใช่ไหม
ใช่ บอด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  บอดมันตาย
ใช่เหรออีเลียนเนี่ย โอ
ทำไม้แม่งเยอะจังวะ
ยมันแหลกจังวะ
<laughs>
เกมกินสเปคจัดเลย
Watch my back. Uh, first to aid, last to
อยู่ข้างบนเนี่ยสิ่งที่กลัวที่สุดคือ Charger นี่แหละ
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย ใครมาด้านหลัง
เฮ้ยทำไมบอทมันตกหลังคาบ่อยจังวะ
Hey! I, uh,
Oh, don't worry. I got you, man.
time to slip!
Hang on.
Jockey!
Hang on. Almost up.
อ่านไงนั่นไง แม่งล่องหนด้วย
Reloading!
Cover me. Get my back.
แล้วใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
แทงแทงมาแทงมา
อยู่ไหน
ไหนวะ
เมาหันดิวะ เมาจะหลอนอะไรวะ
ให้เพื่อนยิงแข็งอยู่ปะน่ะ
เอาเอาเพื่อน
อุ้ยอุ้ยปิวเพื่อนปิว
ไหนอยู่ไหนอะ แท้งอยู่ไหนอะ
อยู่ล่างแทงอยู่ล่าง
ไหนวะ
อยู่ล่างเรามองไม่เห็น เพื่อนมันลงไปยิงอยู่ เดี๋ยวเพื่อนมันก็ล่อมันขึ้นมา
เดี๋ยวละ
เนี่ย
กันนำไปเลย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต โอ้โห
เลือดมันเยอะจังวะ
โอ้กว่าจะตาย ใครได้วะ
เอ้ยเมื่อไหร่จะมีคนมาช่วย
เสียงอะไรวะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ใครเหยียบเป็ด โอ้ย
Hunter Hunter อะไรอะลูกกลมๆนั่นอะไรอะ ของแน่เลย
ของของ
เออใช่ของจริงด้วยของ
Here they come!
เวฟเวฟฝั่งไหนมาวะ
Watch out!
เวฟฝั่งนู้น
อยู่ไหนอะ ฝั่งไหนวะติดอะไรวะ
ฝั่ง ฝั่งข้างหลังเราที่เรายืนอยู่
ไม่ให้มันขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันตกบ่อยจังวะ
<laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะอย่างที่บอกอะตัวนี้ไม่งตกโคตรบ่อยอะ
เฮ้ยชักเกอร์ โอ้โหแล้วเราเป็นเราเป็นเราเป็นตัวอะไรกับตัวพิเศษวันนี้ <laughs> โดนคนเดียวเลย ลุงบิน
Reloading!
เอาเวละ เวละเรามาลาก ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ขวามือขวามือพร หรือไม่ก็เดินตามบันไดขึ้นมา
Reloading!
เอ๊ะ อ๋อตัวระเบิดอะ อะไรหึ โอ้โหอะไรเต็มหลังอะ
Reloading here.
Smoker เออ แม่งต้องวิ่งกันใหม่ๆกัน
<laughs> ทำไมขยันโดนดึงกันวะ
ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย
Hold on.
อ๋อมีกระสุนข้างล่างอ่ะ
ไปแทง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 อยู่นู่นเลย
หืมหืม
โอ้ยโดนจนได้
ทางไปไงอ๋อ
I owe you one, Francis.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแทงมา
มีแท้งเยอะเหรอ
Cover me.
นิ้วก่อน
โอ้ยโหตกตายเลย
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าตกตายเลยล่ะ
โดนต่อยตกตายเลยอะ ไม่นะไม่มีคน
เอาอย่าเพิ่ง
ไม่มีคนชุบระวังระวังอย่าโดนต่อย
ระดับพี่นะ
<laughs> อุ้ยอุ้ยดี
เฮ้ยยังว่ะ
ดีนะอยู่อีกหลังคาหนึ่งพอดี ตอนแต่ทางแต่ทางหนีมันคือหลังบนหลังคาข้างบนนะ
ไม่รีบร้อนไม่รีบร้อน เฮ้ยเฮ้ยปืนนี่ เออ แป๊บนึงมีเติมกระสุนอยู่ไหนวะ
ไม่นะมาตายตอนตอนตอนจบ ปอนหาที่ชุบให้เราเดี๋ยวนี้ปอน
เฮ้ยมีใต้ดินด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิไม่รีบร้อน
เร็วหาที่ชุบให้เราหน่อยใช่หาที่ชุบให้เราหน่อย
นี่ไงจบแล้วนี่ เฮ้ยอยู่ไม่โปมารีบขึ้น
มาแล้ว <laughs> ไม่นะ
มันคือ ยู เอฟ โอ ลำแสง เอ็มไม่มาเหรอ
ไม่มาอะไรล่ะโดนแทงตบตายไปแล้ว
เดี๋ยวโอมารับตอนจบ
อุตส่าห์หนีรอดมาตั้งนานโดนแทงตบตกตกตกหลังคาบ้านตายเกิน
ไว้อะไรด้วยฟรานซิสเฮ้ยไม่แต่คนนี่หว่า เดี๋ยวปฏิปันโน ตายหมดเลย
เออแล้วบอกให้หาที่ชุบเรานี่เห็น ยู เอฟ โอ ไม่ได้เลยหนีอย่างเดียว
มันไม่มี เฮ้ยเราอะไรเดสโซอี้อ๋อไม่มีใคร นัมเบอร์ อะดรีนาลีน
เนี่ยเครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ย
เฮ้ยทำไมเอ็ม
มีเรามีเราสองเนี่ย
สี่ครั้งเลยวะ